เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าผีตาโขนคือผีอะไร มีที่ไปที่มาอย่างไร ไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยครับ ที่มาของผีตาโขน ต้นกำเนิดของผีตาโขนนั้น เดิมมีชื่อเรียกว่าผีตามคน เป็นเทศกาลที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเวสสันดรชาดก ชาดกในพระพุทธศาสนา มีตำนานว่า เมื่อครั้งพระเวสสันดรและนางมัทรีจะเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่เมือง มีผีป่าและสัตว์ต่างๆ ที่รักพระเวสสันดรและนางมัทรีพากันแฝงตนมากับชาวบ้าน เพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์กลับสู่เมืองด้วยความอาลัย นั่นคือที่มาของผีตามคน หรือผีตาขน จนกลายมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบันนั่นเอง ประวัติประเพณีผีตาโขน หรือประเพณีบุญหลวง งานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน เป็นงานประเพณีประจำปีของชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยครับ ซึ่งจะจัดขึ้นหลังวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม ที่ถนนหลายๆ สายของอำเภอด่านซ้าย หรือที่อื่นๆ ในจังหวัดเลย โดยเป็นงานที่มีบรรยากาศของความสนุกสนานร่าเริง และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในประเทศไทย การละเล่นผีตาโขน เป็นงานประเพณีที่มีมาอย่างยาวนาน แต่ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่า จัดขึ้นตั้งแต่ยุคใด ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้ปฏิบัติและสืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษ จึงทำให้งานประเพณีผีตาโขน เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดเลย โดยเป็นการทำโดยนำงานบุญหลวงหรือบุญผะเหวด งานบุญบั้งไฟ งานบุญสำหะ หรือสะเดาะเคราะห์บ้านเมือง และการละเล่นผีตาโขนมารวมเป็นงานเดียวกัน เพื่อเป็นการบูชาอารักษ์หลักเมือง และพิธีการบวงสรวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ กำหนดการงานประเพณีบุญหลวงและงานผีตาโขน จะมีหลักๆ 3 วันด้วยกัน คือวันที่ 1 เป็นเทศกาลผีตาโขน ซึ่งเรียกวันนี้ว่า วันรวม หรือวันโฮม จะมีพิธีเบิกพระอุปคุต พิธีการบวชพราหมณ์เพื่อเชิญพระอุปคุต พิธีแหกจากวัดโพนชัย ไปริมฝั่งแม่น้ำหมัน เพื่อเชิญพระอุปคุต พิธีงมพระอุปคุตจากแม่น้ำ อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานหอพระอุปคุต วัดโพนชัย พิธีเบิกพระอุปคุต พร้อมยิงปืนทั้งสี่ทิศ พิธีบายศรีสู่ขวัญ เจ้าพ่อกวน และเจ้าแม่นางเทียม วันที่ 2 เป็นวันแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง หรือแห่ขบวนผีตาโขน พิธีสู่ขวัญพระเวส อัญเชิญพระเวสเข้าเมือง ขบวนแห่พระเวสเข้าเมือง หรือขบวนแห่ผีตาโขน เจ้าพ่อกวนและคณะนำขบวนแห่ไปวัดโพนชัย แห่รอบโบสถ์สามรอบ เจ้าพ่อกวนและคณะจุดบั้งไฟขอฝน คณะผู้เล่นบุญนำหน้ากากผีตาโขนน้อย และผีตาโขนใหญ่ ทิ้งลงแม่น้ำหมัน วันที่ 3 เป็นวันฟังเทศน์มหาชาติ 13 กัณฑ์ พิธีสวดมาลัยหมื่นมาลัยแสน ในการฟังเทศน์มหาชาติ พิธีสวดสัมหะ เพื่อขอขมาลาโทษ สะเดาะเคราะห์รับโชคนำอาหารหวานใส่กระทง เพื่อให้ทานสะเดาะเคราะห์ และสืบชะตาบ้านเมือง พ่อแสนท้าพิธี จำเนื้อจำคิง เพื่อการสะเดาะเคราะห์ นำเครื่องสะเดาะเคราะห์เททิ้งลงแม่น้ำหมัน พิธีคารวะองค์พระใหญ่ โดยเจ้าพ่อกวนและคณะ เป็นอันเสร็จพิธี และประเพณียังคงมีความเชื่อกันว่าสำหรับคนที่เล่น หรือมีการแต่งตัวเป็นผีตาโขนใหญ่ ต้องถอดเครื่องแต่งกายผีตาโขนใหญ่ออกให้หมด และนำไปทิ้งในแม่น้ำหมัน ห้ามนำเข้าบ้าน เป็นการทิ้งความทุกข์ความยาก และสิ่งเลวร้ายไปอีกด้วย ในปัจจุบันนี้ ภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย นอกเหนือจากพิธีดั้งเดิมตามประเพณีแล้ว คือการแสดงมหกรรมหน้ากากนานาชาติ การประกวดหน้ากากผีตาโขน การประกวดผีตาโขนน้อย การแสดงของชุมชนต่างๆ การออกร้านขายของต่างๆ มหกรรมอาหาร การแสดงศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่น การแสดงสินค้าพื้นเมือง จึงเป็นงานใหญ่ของจังหวัดเลย ที่มีผู้คนมาเที่ยวชมงานอย่างคับคั่งเลยทีเดียว